หนึ่งสองสามเอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมอะไรวะ เกมอะไรเนี่ยแหละทุกคนมันเป็นเกมขี้ก้างแมนอ่ะ เราอันนี้คือแบบ ผมก็ไม่รู้นะผมเพิ่งโหลดมาเล่นครั้งแรกอ่ะ งั้นเราไปลองเล่นกันเลยนะทุกคน ก่อนเลือกภาษาก่อน อ๋อ นี่ไงอ๋อการขโมยเพชร
As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit open.
ไอ ที่เขาพูดมาก็มีเหตุผลนะครับทุกคน
Yes, thank
อ๋อนี่ไงไอ้นี่มันเห็นเพชรมันหิวเงินไง อันทีนี้ก็ไปปล้น ยังไงอะ นักซุ่ม ยังไงแอบเข้าไปบุกเข้าไป <laughs> คนอย่างเราคนฉลาดอย่างเราแน่นอน บุกเข้าไปเลยครับรออะไร เอ้าอะไรอะ ไม่ออกนะถังรถถังเหรออ๋อท่อโอ้โหนึกว่ามอไซค์ที่ <laughs> สกูตเตอร์ติดท่อเฉยเลย นั่นแน่มากชนเอ้า อ๋อเราต้องรีบๆกดใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่นะ ลองใหม่ เดี๋ยวเราลองชนดูดิ นี่ เสียงดังนะ
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section.
โทรเรียกพวกมาแล้วจังหวะนี้
Engage, over.
มันจะหนีได้ไหมเนี่ย ด้วยความหิวเงินทุกอย่างโลกเอ้า เอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้กดไม่ทันมันเร็วเกิน เอาชนชนใหม่ชนใหม่ เราต้องรีบกดนะเมื่อกี้ด้วยกัน
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section.
สายซ่าอย่างเราแน่นอน
Engage, over.
กระบองไปเลย อย่าบอกนะโอ้กูว่าแล้ว แล้วมันไปติดตรงนั้นได้ยังไงล่ะ ตั้งนานไม่มี เอาใหม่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 เอาชนใหม่เดี๋ยวเราลองเอาป้องกันดูนะทีนี้ ซิ่งต่อเลย
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage, over.
โคตรเร้าใจเอาโล่ทีนี้ เฮ้ยผ่านว่ะทุกคน นี่เอาแล้วหนีไงทีเนี้ย เอา แต่ขอ <laughs> คุณนึกว่าจะขึ้นไปข้างบนนึกว่าจะเกี่ยวข้างบนขึ้นไป อะไรวะ
That's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a
พูดเหี้ยอะไรไปอะไรไม่ออกเลย
crap.
โอ้โหรถ ตำรวจก็
<laughs> Wait.
<laughs> เอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้ เราผิดพลาดไปไหนมันไม่มีคนขับสกูตเตอร์ไปต่อไม่ได้เลย ยังไงจะหนีได้ไหม เราลองหินดูดิ
No, Johnny!
หัวเตะที่มาหินตัวหน้าตำรวจ เอาเพิ่มดาวด้วยคุณรู้ว่าเล่น GTA อยู่ยัดเป็ด ยังไงต่อวะ เอาระเบิดมือ เอ้า ไอ้เชี่ยระเบิดมือก็ติดมือจริงด้วยอะไรวะ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เราลองเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งฟอง มึงก็รีบกดเฮ้ยกดไม่ทัน เอาใหม่นะเอาใหม่ เมื่อกี้มันก็รีบเกินอะ เอาหินนะทีนี้
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
แล้วเดี๋ยวเราลอง เราต้องรีบกดนะกดต้องรีบรัวๆเลยฟองน้ำ นี่โอ้โหกระสุนยิงไม่เข้าฟองน้ำ เปิดมิติใหม่แห่งฟองน้ำทุกคน นี่ชิบหาย ทางตัน
Sir, place your hands where I can see them. If you do not...
สินบน
Bribery is a federal offense, sir.
มาแบ่งเอ้าไม่ทันแบ่งตายละ อะไรวะ แล้วถ้าไม่แบ่ง ฟองไปเรื่อยๆ เอาฟองน้ำหรือรถกัปตันจังหวะนี้ ต่อไปเรามาถึงตรงนี้นะเดี๋ยวกัน คนไหนวะ เอาลองเพชรดิ ยีด ตายข้างล่างไหมน่ะ เอ้า รอเฉย ได้เพชรกลับด้วยยีด ได้ว่ะชนะผ่าน เกินปุยมุ้ย ผ่านทุกคน เดี๋ยวลองกลับไปที่เริ่มเลยนะ เดี๋ยวเราคราวนี้ลองแอบเข้าไปดูก่อน นักจ้องเบานะทุกคนผม ยังไงดีอะ ส่งสัญญาณคืออะไรวะ คนรวยอย่างเราก็ นี่สิฉลาด pickaxe ไปเลย นั่น เอ้า creeper มาจากไหน
Yeah, so apparently there's something in that cake, and,
ว่าตำรวจมันก็หูหนวกเกินแค่ขี้มูกมานะ
Pretty lame, huh?
ระเบิดขนาดนี้ไม่ ได้ยิน
Yeah, I don't really like this. Please, shut up.
Shut up ยังไงยังไง เอาเครื่องบินดูดิ
I gotta warn someone.
เหี้ย เอา เออ รีโทรคืออะไรอ่ะ แล้วยังไงต่อนั่นไง สวยเราเจอ เทสและ มนุษย์ต่างดาว อ่ะแล้ว โห เอาอะไรดีวะ เอามนุษย์ต่างดาวแล้วกันดูนะเป็นไง เอ้า มนุษย์ต่างดาวแม่งทรยศไม่ มึงหักหลังกู เอาทุกคนเดี๋ยวคราวนี้เราลองเป็นแบบ ยังไงเอาโปเกบอลมาดู ไม่รู้มันจะผ่านไหมนะเราลองดูก่อน ยังไง เอามาเลยฉันเลือกแก <laughs> เอาเราออกไปให้เขาเห็นเฉยเลย งงนะ ฉันเลือกนาย ตัวห่าอะไรวะ ชิบหายไวรัสเข้า เอาไวรัสเข้า เอาใหม่ ไวรัสเข้าเฉยเลย นั่นแหละ โปเกบอลไม่ผ่านไอ้ไวรัสเข้าเครื่อง ต่อไปเอา ลองเป็นมาริโอดู นี่คือมาริโอ ตัวใหญ่แล้วไง สักพักตัวเล็กเหมือนเดิม โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้มันยิงไม่โดน คิดได้ไง โอ้ ดี โอ้โหได้คือโดนนะ โอ้โหมึงมาปล้นหรือมึงมาพังสถานที่เขาเนี่ย แม่งพังยับเลย
Sir? You might want to come look at this.
มึงที่ไหนอะ
I'm getting chaos readings at 10.6.
วันนี้เขาเห็นประเทศไทยไหมเห็นประเทศไทยอะ
My God. It's over 9? Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal.
คุยกันไม่ หยุดเลิก
Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation.
คุยเถอะกูแปลไม่ออก
Who's watching TV? Get back to work!
อันนี้คือยังไงอะ แล้วระเบิดนิวเคลียร์ดู โอ้ แตกปะนี่ น่ะตายจริงด้วย ลองใหม่ดูนะเอาดู จานดาวเทียมดูอ่ะ <laughs> จานดาวเทียม นึกว่าปลา อย่างวะ ลองใหม่ดิ แล้วเราเป็นอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ ไม่คุ้น 1 2 3 7 หาร 0 เท่ากับ 0คืออย่างวะ เอาแบบลบ แบบ ยังไงอะ นี่อย่างวะไม่เข้าใจว่ะทุกคน เดี๋ยวลองเอา ลูกฟันเฟืองดูนะ เยสตกหุ่นยนต์มาว่ะ มาแล้วแล้วไงก็ออกไม่ได้เหมือนเดิมมาดิ โอ้อยู่ที่บ้านดีอยู่แล้ว อยู่ดีๆ มาหาเรื่องเสี่ยงตายอีก หนีได้นะแต่ไม่ได้เพชรกลับไป แล้วมาเพื่อ วิ่งยาวเลยอะ ยังไม่มีอะไรให้กูกดเลย อ่ะได้เพชรเฉยเลย มาจากไหนวะ ชีวิตมหากาพย์เลยค่ะ แอคดึงหน้าไปหนึ่งที เดี๋ยวเราลองอีกหลายๆอย่างนะ เราลองบุกเข้าไปดูใหม่ มันมีให้เลือกอยู่3อย่างนะ แบบมีถีบด้วยเดี๋ยวลองเอาถีบดูนะ เฮ้ยเตะดิไม่ถีบไอ้ <laughs> เอ้าก็ชนเหมือนเดิม อย่างวะ ลองกระโดดดูนะ สรุปก็ไม่รอดนะ งั้นเดี๋ยวเราลองบุกหน่อย ตอนที่มันให้เลือกแบบยังไงให้มันชนมันมีให้เลือกอีกเยอะนะ มันหลายแบบมาก ต้องลอง ไปหลายอย่างดูก่อน ชน บึ้ม
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section.
มันก็แบบเดิม ไม่ใช่เหรอวะ
Roger that. We're preparing to engage, over.
เดี๋ยวโคตรมัน โล่ ปัง แยก ตะกร้า โอเค สรุปไม่รอดนะครับทุกคน โอเคแล้วครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ